ปิดไฟไหม
เออติดไฟก็ดีนะไรยัง
ไล่แล้ว
เอาอะไรเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ หลินอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนว่าเห็นหน้าหลินเนี่ยต้องนึกถึงของเล่นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหลินเป็นสายเล่นของเล่นนะ วันนี้ก็แบบมาไลฟ์พาดูบูธของ Heyciao นะคะ ซึ่งบูธของ Heyciao เนี่ยจะจัดจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ โอ้แสงมาแล้ว เริ่มสวยแล้ว ใครอยากพาให้หลินพาไปดูอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวหลินจะพาไปดูอีเวนต์แบบของเล่นอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อืมแล้วเดี๋ยวมีทำหน้าปกสวย ๆ เริ่มแต่เริ่มจากแบบบูธแรกเลยคอลเลกชันนี้ที่หลินแนะนำเนี่ย อันนี้เขาเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ collab กับหลาย ๆ ตัวในค่ายของเขาเลยนะคะ มีไม่ว่าจะเป็นซิมมี่ดอลล่านะคะ หรือว่าเป็นโซโลตัวนี้ตัวนี้หลินชอบมากกับดอลล่าเพราะว่ามันเป็นตัวเอกมามั้งอ่ะแล้วแต่คนชอบอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็เป็นค่ายของ Heyciao นะคะ จะบอกว่าค่ายเนี้ยก็ดังมากๆที่จีนเลยนะทุกคนที่จีนเนี่ยเขาจัดงานแบบอีเวนต์ยิ่งใหญ่เลยนะ แบบตอนที่แบบออกคอลเลกชันเนี้ยอ่ะให้ดูให้ดูงานตอนเขาเปิดกล่องแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง นี่ ดูตัวใสๆตรงนี้สิ เนี่ยสวยมากธีมเขาเนี่ยจะเป็นแนวของ B Duck นะคะ เพราะว่า B Duck เนี่ยครบรอบ สิบแปด ปี ใช่เขาก็เลยมีงานแบบทุกตัวใส่มาสคอตของ B Duck น่ารักเนาะอืมนะ นี่มีตรงนี้อีก ช่วงนี้เขาก็ฮิตพวกแบบพวงกุญแจด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดพวงกุญแจก็มาเปิดได้เนี่ยน่ารักมาก มันเป็นพวงกุญแจแบบเหล็กอย่างนี้ก็ได้ มันไม่ได้เป็นแค่แบบพวงกุญแจแบบเหมือนลายแบบอย่างเดียวนะ พอเปิดออกมา นี่ ก็จะเจอกับน้องดอลล่า แบบนี้เลย น่ารักมาก พาไปดูโซนแบบบีดักบ้าง อืมแกอาจจะงงว่าบีดักหน้าตาเป็นไงในค่ายในค่ายเฮ Heyciao เนาะนี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของน้องบีดัก ตัวละสี่ร้อยบาทเองอะเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สิบแปดปีแล้วหรอ วัยรุ่นแล้ว แต่หลินว่าตรงเนี้ย ทุกคนน่าจะคุ้นบ้างแหละบีดักอะเพราะว่าเขาก็ดังมากๆเลยอะทุกคนต้องคุ้นเป็ดหน้าตาอย่างเงี้ยแน่ๆ อืม มาต่อ แล้วก็มีน้องตัวโซโล โซโลตัวเนี้ยคือเป็นน้องแมว แมวโชว์แบบก้นนิดนึงเห็นไหม <laughs> กล่องเขายังโชว์ก้นเลย ไม่ใช่ลูกท้อนะก้นน้อง อันนี้หลินเคยทำคลิปเปิดแล้วด้วยอ่ะแก สวยมากแบบก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลย มี secret สอง
อะไรเขาบอกว่าตัวละสี่ร้อยเองน้องหลินต้องซื้อแจกแฟนคลับแล้วล่ะ
อ๋อแจกเหรอ แฟนคลับต้อง donate หลิน <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ เป็น fig ของแพนด้าแพนด้าโซโล สวยมาก ความซุกซนของแพนด้านะฮะ เนี่ย มันก็จะมีหลายแบบเลย มีแบบขนขนแบบนี้ด้วย น่ารักมากแก อืม จะบอกว่างานเนี้ยคือเขาฮิตมาก อ่ะ พาไปดูงานใกล้ๆหน่อยสักแมตช์หนึ่ง แต่หลินอยากได้อันนี้อ่ะ แต่นี้น่าจะเป็น secret สวยมาก ถ้าเกิดใครจะยกบล็อกก็ยกบล็อกได้เหมือนกันนะ แบบแมวนำโชคนำลาภอะไรอย่างเงี้ย อืม นี
เขาบอ่กตกลงแพนตกลงแพนด้าหรือโซโล
ก็มันเป็นโซโลที่เป็นชื่อของแพนด้าค่ะ มันเป็นคอลเลกชันนั้น อืม ตรงนู้นมีอีกนะ
มันไม่ใช่ที่อยู่ๆคุณจะมาพูดแบบนี้มันก็ไม่
นี่ตรงนี้ก็มี ซีรีส์จีนเนี่ยใส่ชุดจีนแบบนี้เลย กล่องละ สี่ร้อยสามสิบ บาท น้องน่ารักมากดูดิ มีเขี้ยวด้วย พี่หนุ่มเหรอ วิชัย พี่หนุ่มดูหลินทุกไลฟ์เลย นี่ ดอลล่า ดอลล่าก็จะเป็นหน้าแบบว่าผู้หญิง fierce ที่หน้ามุ่ยตลอดเวลาเลย อืม character เขาเนี่ยจะเด่นชัดตรงที่ว่าดูหน้าเขาดิ น่าจะแบบจะงอนก็ไม่งอน จะมุยก็ไม่มุยนะฮะ character เขาจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็คือสามารถแวะมาจุ่มได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเอง เออจริงๆหลินก็อยากจะเปิดจุ่มนะหลินก็ได้มายกบล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวมีคลิปสั้น ก็แวะมาดูได้นะคะ คลิปสั้นมีเปิดอยู่ เฮ้ยตัวนี้น่ารักจัง ชื่ออะไรเอ่ย น้องชื่ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ชื่ออะไรอ่ะ ตัวนี้น่ารักจัง วิมีโอกาสดังนะเนี่ย หน้าน้องคือแบบดูดิ ลูกตาน้องมีความแบบตาแมวด้วยอ่ะ แล้วตาน้องกลมๆใสๆอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โห ที่ชอบตรงชอบหลินชอบตัวไอ้นกกระดาษอะค่ะทุกคน คือสีหน้าน้องอะ อาจจะแบบดูแบบบึ้งตึงนะ แต่ว่าสิ่งที่น้องกระทำอยู่หรือว่า character ที่น้องใส่เสื้ออยู่เนี่ย ก็คือยังเป็นเด็กน้อยที่แบบ เอออยากเล่นกับสิ่งอยู่อะค่ะ อืม มาต่อ สาว fierce ใส่แว่น อานิต้า สวย fierce หน้ากล่องใส่แว่น ฉันอยากแซบอย่างนี้บ้าง สวยมากๆเหรอ
กินส้มตำไงอะไรก็แซ่บ
ซีดเลยอะบอกเลยอันนั้นนะกินส้มตำก็คือซีด <laughs> เฮ้ยเขามีตุ๊กตาด้วยอะ ตุ๊กตาน้องมุ้ยมุ้ย
อืมอันนี้สวย
อันนี้น่ารักดีน่ากอด เออลืมบอกโปรโมชั่นภายในงานนะคะภายในงานเมื่อซื้อสินค้าครบประมาณ
นี่พาพาพาไปดูตรงป้ายโปรโมชั่นไหม
เออเออ เออพาไปก่อน มีประมาณนี้ละกันที่ให้ดู
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งบอกเขาด้วย
เออมามากันนะเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งมีจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม เนี่ยมันจะมีตัว พิเศษนะคะตัว limited ของเขาอ่ะ มันก็จะแบบมีเปื้อนๆหน่อยอันนี้ต้องซื้อหวยนะคะทุกคนถ้าเกิดซื้อหวยเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลุ้นแต่ก็มีโอกาสไม่ได้เหมือนกันนะมันจะเป็นหวยขูดนะคะเมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน กว่าบาทนะลองไปถามหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยก็จะได้สิทธิ์ลุ้นหวยหนึ่งใบนะคะอืม ลองดูลองดูแนะนำว่าให้ไปนะฮะ ให้หลินเปิดประเดิมอีกกล่องนึงหน้าไลฟ์ไหมเอางี้ละกันถ้าเกิดคนดู คนดูถึงร้อย <laughs> เดี๋ยวเปิดให้
เนี่ยโปรโมชั่นเนี่ย
โปรโมชั่นตรงนี้เหรอนี่ไงอ่ะลองอ่านดู แนวคิดของการออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเมื่อกี้นี้อ่ะ เดี๋ยวแบงค์แชร์นี้หน่อยเดี๋ยวลินอ่านให้เขาฟังแล้วกัน แทนตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ยแนวคิดของการออกแบบนะคะในวันครบรอบ สิบแปด ปีของเป็ดดีดักนะคะจะเป็นกัปตันเป็ดดีดักที่ได้ จัดงานปาร์ตี้ล่าสมบัติบนเรือสำราญของตนนะหลังจาก วางแผนมาอย่างยาวนานเพื่อหา ทายาทที่เหมาะสมผู้ชนะการแข่งขันก็จะได้รับสิทธิ์ในเรือสำราญอันนี้คือเนื้อเรื่องของเขานะแนวแบบว่าโจรสลัดเลยอะแนวแบบวันพีซอะเออ
ค่าสมบัติใน Treasure Hunt เนี่ย
ใช่เขาแบบเหมือนแข่งขันกันล่าสมบัติซึ่งทุกคนก็หาแบบเฮ้ยแล้วเป็ดอยู่ในไหนแล้วเป็ดอยู่ไหนใช่เป็ดอยู่ไหนล่ะเป็ดอยู่ในนี้ในกล่อง Secret เป็ดเขาเป็นตัว Secret ซึ่ง ต้องเปิดประมาณสี่ร้อยแปดสิบกล่องถึงโอกาสได้อะมีหนึ่งตัว นะ ซึ่งยากยากมากๆเหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเกิดใครได้เป็ดก็คือฉันได้วันพีชนั่นเองนะทุกคนถ้ายังไงใครอยากจะมานะมาได้ที่เลยมาเดี๋ยว ไม่ได้คัดด้วยนะไม่ได้ตัดต่อด้วยมาได้ที่นี่เลยอ่าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งนะคะอ่ะถ้าเกิดพูดตรงๆก็ตรงข้ามป๊อปมาร์ทอ่ะ อ่ะมันมันเป็นแลนด์มาร์คที่แบบพูดง่ายที่สุดแล้วถ้าเกิดคนเดินมาที่ป๊อปมาร์ทปุ๊บคุณก็จะเจอค่ายของ Heyciao เลยป๊อปมาร์ทอยู่ตรงนู้น Heyciao อยู่ตรงนี้ เออคนก็เยอะเหมือนกันนะงานเขามีจัดจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเลยนะคะทุกคนก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะอ่ะอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะว่าตั้งใจจะทำเป็นคลิปยาวด้วย <laughs> ให้คนมาดูย้อนหลังนะถ้าเกิดใครอยากจะมาดูย้อนหลังก็แวะมาดูได้เลยนะเดี๋ยวอัพโหลดลงโอเคไปแล้วบ๊ายบาย